ถ้าเราได้ติดตามข่าวต่างประเทศในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะที่อเมริกาเอาเรือไปซ้อมรบกับประเทศในภูมิภาคนี้ วนๆขู่ๆแถวหมู่เกาะสแปรตลีย์รอบๆมหาสมุทรแปซิฟิก หรือว่าจะที่จีนเอาเครื่องบินไปบินเฉียดอยู่บนน่านฟ้า ขับวนเย้ยไปมาที่ประเทศไต้หวัน จนกลายเป็นข่าวหึ่มๆกันแทบทุกวัน พวกเราเคยสงสัยกันไหมว่าเราอาจจะได้เห็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ในเวลาอันใกล้นี้ก็ได้นะ เรื่องของสงครามเนี่ยอาจจะฟังดูไกลตัวไปมากก็ไม่แปลกหรอกเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะพบเจอในทุกวัน แต่จริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก และใกล้มากกว่าที่เราคิดซะอีก การต่อสู้กันเป็นเรื่องปกติของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ และทั้งหมดก็เกิดขึ้นมาจากความขัดแย้งเพื่อแย่งชิงกันทั้งนั้น เพราะว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้รวมไปถึงมนุษย์ก็ด้วยต่างก็ต้องหากินเพื่อดำรงชีวิตอยู่บนโลก ซึ่งแม้ว่ามนุษย์จะวิวัฒนาการไปสู่ความเจริญทางด้านศีลธรรม รู้จักการแบ่งปันและมีความต้องการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แต่ก็ไม่วายที่จะเกิดความขัดแย้งอยู่เสมอ นั่นก็เป็นเพราะว่าโลกของเรามีทรัพยากรอย่างจำกัด และก็ไม่ได้มีไปทั่วถึงทุกทวีป แต่ประชากรของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะมนุษย์กลับเพิ่มจำนวนอย่างไม่มีขีดจำกัด ความไม่สมดุลทางโครงสร้างของทรัพยากรกับสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหิวโหยไปทั่วภูมิภาคของโลก สัตว์ทุกชนิดรวมไปถึงมนุษย์ต่างก็ทำทุกอย่างเพื่อให้รอดพ้นจากความหิวโหย การล่าเพื่อความอยู่รอดจึงกลายเป็นกฎตามธรรมชาติที่ผู้อ่อนแอย่อมเป็นเหยื่อของผู้ล่าเสมอ แต่จากทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมัสโลเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่ามนุษย์นั้นมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุด แม้ว่ามนุษย์มีความต้องการอาหารเพื่อที่จะดำรงชีวิตจากปัจจัยขั้นพื้นฐาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่มนุษย์ต้องการนั้นซับซ้อนกว่านั้นมาก อย่างเช่นความปลอดภัย ความมั่นคง และความมั่นคง ลำพังการล่าสัตว์วันต่อวันก็ไม่ทำให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยที่ถาวร มนุษย์จึงปรับตัวด้วยการเรียนรู้การเพาะปลูกปศุสัตว์ เริ่มที่จะเรียนรู้กักตุนเพื่อไว้กินในยามที่ขาดแคลนทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหารมากขึ้น จากนั้นมนุษย์เราก็ประดิษฐ์สิ่งที่ซับซ้อนอย่างสกุลเงิน เพื่อทดแทนมูลค่าทรัพย์สินที่สะสมไว้ และเก็บมันไว้เพื่อแลกเปลี่ยนซื้อขายทรัพยากรที่จำเป็นจากแหล่งอื่น อย่างไรก็ตาม แม้เราจะพัฒนาไปได้ไกล แต่โอกาสที่จะมั่งคั่งสมบูรณ์นั้นไม่ได้มีไว้สำหรับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ในปัจจุบันมีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรบนโลกที่ได้รับโอกาสมีความเป็นอยู่ที่ดีแบบนั้น มีเพียงไม่ถึง 10 ประเทศที่ถูกจัดเป็นประเทศร่ำรวย และยังมีอีกเกือบ100ประเทศที่ต้องเผชิญกับความหิวโหยอย่างร้ายแรง อดีตที่ปรึกษาด้านภูมิศาสตร์ของรัฐบาลอเมริกาในช่วงปี 1972 นายเฮนรี่ คิสซินเจอร์ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณควบคุมอาหารได้ คุณก็ปกครองประเทศได้ หากคุณควบคุมพลังงานได้ คุณก็ปกครองได้ทั้งภูมิภาค หากคุณควบคุมเงินได้ นั่นเท่ากับคุณสามารถปกครองโลกได้ ประเทศใหญ่ๆในปัจจุบันนั้นให้ความสำคัญของการควบคุมทรัพยากรเป็นอย่างมาก เพราะความมั่นคงทางทรัพยากรก็จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของประเทศในอนาคต การจัดระเบียบโลกเพื่อควบคุมทรัพยากรจึงเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดความผันผวนหรือควบคุมไม่ได้ แล้วจะกลายเป็นความยากจนในอนาคต แต่การบริหารจัดการทรัพยากรโลกเนี่ยถูกมองเป็นแค่หนทางที่ประเทศร่ำรวยใช้เป็นเงื่อนไขในการรักษาอำนาจเท่านั้น เพราะประเทศยากจนที่ขาดแคลนทรัพยากรพื้นฐานเนี่ยก็ยังมีอยู่บนโลกไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป มันจึงไม่แปลกไงครับที่ทำให้ใครบางคนอาจจะเคยจินตนาการถึงทฤษฎีที่จะดีดนิ้วลบประชากรออกไปสักครึ่งโลกเพื่อจัดระเบียบในการขจัดความหิวโหยนี้ใหม่ แม้มันฟังดูโหดร้ายนะแต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ความแร้นแค้นจากภัยธรรมชาติ หรือความยากจนในสังคมที่เหลื่อมล้ำเสื่อมโทรมก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะผลักดันให้ผู้คนเข้าสู่สงคราม แย่งชิงความอุดมสมบูรณ์ที่มีจำกัด และในสงครามการต่อสู้เพื่อชนะ มันก็ไม่เคยเลือกวิธีการ ยกตัวอย่างเช่น การรุกรานอาณาจักรอินคาของสเปนในช่วงศตวรรษที่ 16 ซึ่งเวลานั้นเองเนี่ยอาณาจักรอินคาโบราณมีความมั่งคั่งสมบูรณ์มาก เต็มไปด้วยทรัพยากรทางอาหารและทองคำในช่วงเวลาเดียวกันนี้สเปนกำลังเริ่มล่าอาณานิคมเพื่อสะสมทรัพยากรทั่วโลก และเมื่อสเปนรุกรานจักรวรรดิแอซเท็กแถวอเมริกากลางไปได้ไม่นาน สเปนก็เห็นว่าประเทศโบราณเหล่านี้ร่ำรวยมาก และคิดว่าอาจจะมีเมืองที่มีความมั่งคั่งแบบนี้ในทวีปอีก เมื่อนักสำรวจชาวสเปนอย่างฟรานซิสโก ปิซาโรเนี่ยไปพบอาณาจักรอินคาทางทวีปอเมริกาใต้เข้าเนี่ยก็เห็นว่าเป็นอาณาจักรที่มีความมั่งคั่งเต็มไปด้วยทองจริง จึงได้กลับไปบอกกษัตริย์สเปนเพื่อนำทัพเข้ารุกรานอาณาจักรอินคาโดยทันที และดูเหมือนว่าจังหวะเนี่ยจะไม่เข้าข้างฝั่งอินคาเลย เพราะในการรุกรานครั้งนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการที่เกิดภัยพิบัติโรคระบาด และความขัดแย้งภายในราชสำนักอินคาเช่นเดียวกัน จากสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดในทวีปอเมริกาใต้นั้นเองเนี่ยส่งผลให้สเปนใช้ประโยชน์ด้วยการจงใจนำศพผู้ตายจากโรคระบาดไปปล่อยในหนองน้ำของอาณาจักรอินคา ส่งผลให้ชาวบ้านและทหารอินคาเนี่ยเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ผู้ที่รอดก็ไม่มีแรงพอที่จะต่อต้านการลุกรานของอาณาจักรสเปน อินคาจึงสูญสิ้นนับตั้งแต่นั้นมา เรื่องเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามแย่งชิงทรัพยากรที่ในปัจจุบันก็ยังมีแนวโน้มเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเสมอ แต่มันก็จะซับซ้อนมากขึ้นตามยุคสมัยนะครับ และมันก็จะถูกพัฒนาขึ้นท่ามกลางความกลัวความยากจนนั่นเอง ซึ่งในตอนต่อไปนะครับ เราจะเล่าถึงกับดักของติวซิดิดิสและสงครามลูกผสม ว่าผลของมันเนี่ยจะทำให้เกิดความขัดแย้ง และสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ยังไงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจเพื่อแจ้งเตือนเวลาคลิปตอนใหม่ของเรามาด้วยนะครับ